การเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีการสอนการพูดด้วยใช่ไหมคะอันเนี้ยคือเราได้ใช้จริงๆเลยคือในห้องเรียนมันจะอาจจะแบบเจาะลึกลงไปอีกว่าการพูดแบบเป็นนักข่าวผู้ประกาศข่าวพูดเป็นพิธีกร MC อย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันเราอะเอาองค์ประกอบการเรียนรู้ต่างๆที่อาจารย์สอนอะมาใช้ได้ทั้งหมดเลยสวัสดีค่ะเมนี่เมธาวีซิหลิวค่ะคณะนิเทศศาสตร์สาขา Broadcasting and Streaming Media Production ชั้นปีที่ 3 ค่ะเลือกเรียนบอร์ดเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนชอบดูซีรีส์เคยจัดรายการวิทยุมาก่อนอะไรเงี้ยชอบพูดชอบอยู่เบื้องหน้าก้าวแรกที่เข้ามาเลยนะหนูอยากเป็นพิธีกรแค่นั้นเลยแบบจบไปแล้วได้เป็นพิธีกรในรายการก็น่าจะโอเคแล้วเลยเลือกเรียนบอร์ดค่ะ เราเองอ่ะก็คือเป็นคนที่เป็นเด็กกิจกรรมมาตั้งแต่ประถมเลยใช่ไหมคะด้วยความที่แบบพ่อแม่สนับสนุนที่บ้าน support ชอบอยากให้ลูกทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยพอเรามาได้แบบร้องเพลงเรียนดนตรีพูดกับคนอย่างเงี้ยเราชอบมากเราก็เลยแบบว่าทำมาเรื่อยๆเพราะเราอยากรู้จักคนได้เห็นมุมมองอีกมุมมองนึงไม่ใช่แค่แบบในหนังสือที่เราเรียนจุดเริ่มต้นของการทำกิจกรรมมหาลัยก็คือการที่เราได้เข้าโครงการ BUCA Talent มันได้ทำงานจริงตั้งแต่ปีหนึ่งเลยพอได้ทำงานทำงานทำงานอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากแค่ทำงานในคณะตัวเองหรือว่าไม่อยากทำงานแค่แบบรู้จักกับเพื่อนในกลุ่มอย่างเดียวแล้วเราอยากที่จะไปมีสังคมอีกหลายๆกลุ่มคือเหมือนที่บ้านเราเนี่ยก็สอนอีกเหมือนกันว่าแบบว่าถ้าเรารู้จักคนหลายๆแบบเราจะได้ใช้ชีวิตได้แบบหลายๆอย่างไม่ต้องเป็นแค่เมนี่ที่เรียนอย่างเดียวนะไม่ต้องเป็นเมนี่ที่แบบว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อยู่ในกรอบแค่แบบว่าไปให้มีความสุขแค่นั้นเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็พัฒนาตัวเอง ถ้าเป็นเบื้องหน้าคนรู้จักเราก็คือตัวตนของเราผ่านตัวเราแต่ว่าถ้าเป็นคนเบื้องหลังอ่ะคนจะรู้จักเราผ่านผลงานด้วยความที่เบื้องหน้าค่ะเราต้องเจอกับคนใช่ไหมคะเราก็ต้องมีความกล้าแสดงออกที่แบบว่าจะพูดคุยหรือว่าสื่อสารแล้วก็ทำอะไรให้เขาเข้าใจมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นแบบเราเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องดูว่าตัวงานเนี่ยมันคืออะไรจะสื่อสารออกไปยังไงแล้วก็จะให้เขาเข้าใจได้ยังไงเป็นงานเบื้องหน้าที่ยากแล้วเราก็ต้องเป็นเหมือนตัวตนอีกตัวตนหนึ่งทุกๆงานมันจะมี character ของตัวเองใช่ไหมคะอันเนี้ยมันทำให้เราแบบฝึกฝนตัวเองด้วยส่วนของเบื้องหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็น feel ที่แบบพอเวลาเราได้ทำอ่ะมันคืออยู่กับตัวเองอยู่กับทีมงานอันนี้คือเป็นตัวเราได้จริงๆเลยมันไม่ต้องแบบว่าไปคุยกับคนเยอะรวมตัวกันเป็นทีมหรือว่าคิดกันเป็นกลุ่มเล็กๆการทำงานเบื้องหลังที่เรารู้สึกว่าไม่ใช่ไม่มีความกล้าแสดงออกแต่มันเป็น feel ที่แบบไม่ได้ใช้ energy ขนาดนั้นแค่ใช้ความครีเอทีฟความสร้างสรรค์การรับมือวางแผนงานจริงๆแล้วมันคือความยากง่ายที่ต่างกันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนด้วย การที่แบบมอกรุงเทพแบบมันได้ปฏิบัติจริงทำงานจริงใช่ไหมคะด้วยความที่เป็นทุนการศึกษาด้วยเราก็จะได้เรียนรู้ไวกว่าคนอื่นใช่ไหมช่วง2เดือนแรกอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีการเวิร์กช็อปเราก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของตรงเนี้ยเยอะหน่อยมันก็เลยเอาไปใช้ในงานได้ไวอย่างเช่นการคิดงาน organize อย่างเงี้ยเราเรียน broadcasting มันก็ไม่ได้สอนในส่วนของเรื่องงานอีเวนต์ต่างๆใช่ไหมแต่พอเข้ามาที่นี่มันมีกิจกรรมที่ให้เราได้ทำให้เราได้คิดในส่วนตรงเนี้ยคือใช้งานได้จริงๆเลยหรือว่าจะในส่วนของการเป็นพิธีกรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่เนี่ยมันจะมีการสอนการพูดด้วยใช่ไหมคะอันนี้คือเราได้ใช้จริงๆเลยคือในห้องเรียน มันจะอาจจะแบบเจาะลึกลงไปอีกว่าการพูดแบบเป็นนักข่าวผู้ประกาศข่าวพูดเป็นพิธีกร MC อย่างเงี้ยมันก็จะแตกต่างกันเราอะเอาองค์ประกอบการเรียนรู้ต่างๆที่อาจารย์สอนอะมาใช้ได้ทั้งหมดเลยคือทั้งหมดจริงๆเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการพูดการคิดงานเบื้องหน้าเบื้องหลังต่างๆเนี่ยเอามาใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อด้วยซ้ำไปอันนี้ก็คือเพิ่ม skill ตัวเองได้ด้วยค่ะ สังคมการเรียนเหรออาจารย์เหมือนเพื่อน <laughs> อันนี้ที่เราเจอเลยนะก็คืออาจารย์จะเป็น feel ที่แบบว่าถามได้เลยอันไหนไม่เข้าใจตรงไหนก็คือให้สอบถามเราไม่สบายใจตรงไหนอ่ะเราก็จะโทรไปหาเขาไม่ใช่แค่เรื่องเรียนแต่มันคือเรื่องในการใช้ชีวิตด้วยปัญหาต่างๆด้วยเพราะว่าต้องยอมรับว่าเข้ามหาลัยอย่างเดียวคือแบบว่ามันไม่ได้มีแค่การเรียนเรามาทำงานด้วยใช่ไหมคะมันก็ต้องมีเรื่องเครียดบ้างแล้วก็ปรึกษาอาจารย์แล้วก็อาจารย์ก็ให้คำปรึกษาที่ดีคอย support ต่างๆตลอดเวลาค่ะแล้วก็ยังมีในส่วนของเรื่องแบบ connection ต่างๆที่แบบว่ามีรุ่นพี่ที่จบไปก็มอบงานมาให้เราบ้างหรือว่าเขาเห็นความสามารถอื่นๆเขาก็จะบอกว่าเอ้ยตรงเนี้ยเราลองไปทำไหมอ่ะพอลองไปทำแล้วก็ได้ค้นเจอสิ่งใหม่ๆใช่ไหมเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะว่าการที่เข้ามาเรียนมันไม่ได้มาแค่เรียนอย่างเดียวเพราะว่าเรียนจบไปเราอยากทำงานใช่ไหมคะเราจะได้ทำตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยเลย อีกหนึ่งรางวัลที่ภูมิใจก็คือรางวัลนักศึกษาดีเด่นด้านกิจกรรมค่ะก็เป็นรางวัลที่รู้สึกว่าไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะได้เพราะว่าอันนี้คือเคยส่งรางวัลพระราชทานตอนม.6 ใช่ไหมคะก็ชวดไปแต่ว่าคืองานนี้ไม่ได้ตั้งใจไม่คิดมาก่อนว่าจะส่งแล้วก็อาจารย์ส่งไปก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆที่ได้รับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยังมีคนเห็นว่าเราทำงานหรือว่าทำกิจกรรมในม.เยอะแล้วก็เลยส่งไปอย่างเงี้ยก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์แล้วก็เพื่อนทุกคนที่คอย support จนได้รางวัลนี้ค่ะ แค่เตรียมความพร้อมให้ดีแบบมีจุดมุ่งหมายเนาะคือจริงๆอ่ะเราเองก็ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายตั้งแต่แรกว่าจะต้องเป็นคนอย่างนั้นจะได้รางวัลนี้หรือว่าจะทำอันนี้แค่มาเรื่อยๆทำให้ชีวิตตัวเองมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรก็ทำเลยเพราะว่า4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัยมันแป๊บเดียวมากๆมันสั้นมากๆเพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องๆที่กำลังเข้ามาเนี่ยเตรียมตัวแล้วก็เตรียมรับมือกับสิ่งที่จะเจอก้าวข้ามอุปสรรคแล้วก็พร้อมที่จะทำอะไรหลายๆอย่างในชีวิตพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะค้นหาในมหาวิทยาลัยเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งรอบตัวแต่มันมีเยอะมากที่เราไม่เคยเจอในสังคมมัธยมใช่ค่ะ